ถ้าสมมติว่าเวียดนามอยู่ใกล้ไทย การที่เวียดนามจะพังงาดขึ้นมาจากความยากจนได้ อาจจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นก็เป็นได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามวันนี้นะครับก็ให้เหตุผลที่เขามองว่าก็โชคดีนะที่ไม่อยู่ใกล้เมืองไทยนะครับที่เป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ได้ก็เป็นประเทศที่อยู่ห่างออกจากไทยขึ้นมาหน่อย ซึ่งเรื่องนี้ก็มีคอมเมนต์ของประเทศอื่นในแถบอาเซียนด้วยนะครับก็พูดถึงอย่างคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับก็บอกว่าถ้าอยู่ใกล้ไทยมันจะพัฒนาน้อยกว่านี้อย่างนั้นเหรอจะเติบโตได้ช้ากว่านี้อย่างนั้นหรือเปล่า ดูความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ มันเริ่มมาจากหัวข้อที่ชาวเวียดนามสนทนากันนะครับก็ถามว่าถ้าอยู่ใกล้เมืองไทยถ้าสมมตินะครับเป็นเรื่องสมมตินะคุณคิดว่าประเทศไหนจะมีอิทธิพลต่อกันมากกว่ากันนะครับก็ประมาณว่าเพื่อนบ้านถ้าอยู่ใกล้กันนะครับถ้าเป็นช้อยของไทยกับเวียดนามใครกันนะครับที่จะส่งอิทธิพลต่อเพื่อนบ้านมากกว่านะครับซึ่งทางฝั่งของคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับเขาก็บอกว่ามันก็แน่นอนอยู่แล้วยิ่งถ้าเป็นในยุคก่อนหน้าสักแค่ 20 ปีนะไทยจะส่งอิทธิพลมาที่เวียดนามแบบมากเลย ที่เห็นได้ชัดคือในด้านของความบันเทิงเขาก็ให้ความเห็นวิเคราะห์มานะครับว่าที่เห็นได้ชัดก็คืออย่างในลาวในกัมพูชาก็ค่อนข้างรับความบันเทิงมาจากเมืองไทยไม่น้อยเลย ในแถบเพื่อนบ้านคือลาวกัมพูชาแทบจะดูสื่อบันเทิงหรือว่าดูโทรทัศน์จากทางฝั่งไทย แน่นอนว่าถ้าเป็นเวียดนามบ้าง เวียดนามเองก็จะรับจากทางฝั่งไทยในระดับประชาชนทั่วๆไปด้วยเช่นกันถ้าไม่ได้มีกฎข้อบังคับว่าห้ามรับสื่อจากประเทศอื่นๆอะไรแบบนั้นนะแน่นอนว่าในระดับผู้คนทั่วๆไปที่อยู่ใกล้กับพรมแดนพวกเขาต้องรับสื่อบันเทิงจากทางฝั่งไทยมาอย่างแน่นอน ซึ่งถ้ามองไปดูในยุคเดียวกันถ้าย้อนไป 20 ปีที่แล้ว อุตสาหกรรมบันเทิงของเวียดนามก็ดูท่าจะเล็กกว่าเมืองไทยมากๆด้วย เพราะฉะนั้นในด้านของความบันเทิง เวียดนามเองก็อาจจะรับมาจากเมืองไทยไม่น้อยขณะเดียวกันความบันเทิงมันมาพร้อมกับการโปรโมทสินค้าบริการโฆษณาอะไรต่างๆมันจะพ่วงมาด้วยในเรื่องของความนิยมของสินค้าไทย แน่นอนว่าถ้าคุณมองไปที่เวียดนามในยุค 20 ปีที่แล้วนั่นเพิ่งจะเริ่มต้นอุตสาหกรรมเพิ่งจะอยู่ในจุดที่เริ่มต้นซะด้วยซ้ำนั่นหมายความว่าสินค้าอุปโภคบริโภคของทางฝั่งไทย ที่ชาวเวียดนามชอบพอกันอย่างทุกวันนี้ ชาวเวียดนามเองยังชอบสินค้าอุปโภคบริโภคของไทยมากๆ และภาษาอะไรถ้าอยู่ใกล้กับไทยเอาแบบว่าใกล้ชิดกันเลย ผมคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในชีวิตประจำวันแทบทั้งหมดก็อาจจะเป็นของไทยเลยก็เป็นได้ คือเรียกได้ว่าผู้ประกอบการทางฝั่งเวียดนามที่ทำเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภคอาจจะโงหัวได้ยากขึ้นและความนิยมสินค้าไทยก็อาจจะสูงขึ้นอย่างทุกวันนี้ ในที่นี้ผมหมายถึงว่าถ้ามันเติบโตมาในรูปแบบนี้ด้วยนะ ยกเว้นเสียแต่ว่าเวียดนามจะใช้วิธีไม่รับอะไรต่างๆจากเพื่อนบ้านเลย ซึ่งก็เป็นไปได้ยาก ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชานะครับก็ให้ความเห็นว่าคือถ้าเวียดนามอยู่ใกล้กับไทยก็อาจจะคล้ายๆกับกัมพูชาและลาวในแบบที่มีประชากรที่เยอะก็เป็นได้นะ เพราะฉะนั้นแล้วความเจริญอาจจะยากกว่าทุกวันนี้ก็เป็นได้ มันอาจจะเติบโตได้ช้าและผู้คนจำนวนไม่น้อยอาจจะแห่ไปทำงานที่เมืองไทยแทนที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมอุตสาหกรรมภายในประเทศ เพราะอย่าลืมว่าถ้าอยู่ใกล้กับไทย นั่นแปลว่าการไปทำงานที่เมืองไทย แรงงานเองก็จะแห่ไปที่เมืองไทย แทนที่จะทำงานกับอุตสาหกรรมที่มีการลงทุนภายในประเทศ ซึ่งชาวเวียดนามนะครับเข้ามาตอบกลับก็บอกว่าใช่นั่นมันค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะถ้าเป็นในยุคที่มีการลงทุนอุตสาหกรรมเพิ่มเข้ามา นั่นหมายความว่าชาวเวียดนามก็ไปทำงานที่เมืองไทยก็จะได้เม็ดเงินที่มากกว่า อันนี้คือในระดับผู้คนทั่วๆไป แรงงานก็จะไปทำงานที่เมืองไทยแทนที่จะอยู่ในประเทศตนเอง และพอมาถึงยุคที่มีการลงทุนของต่างชาติ ก็อาจจะมีทิศทางที่เปลี่ยนไปก็เป็นได้ แต่คอมเมนต์ที่เข้ามาโต้แย้งนะครับ ก็มองว่า มันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ อุตสาหกรรมภายในประเทศก็จะเติบโตไม่ต่างจากทุกวันนี้หรอก แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมี choice ทางเลือกมากขึ้นก็คือ ชาวเวียดนามอาจจะไปทำงานเป็นแรงงานในเมืองไทย นั่นเป็นเหตุผลเพราะว่าพวกเขามีอุตสาหกรรมที่เติบโตมาก่อนในยุคก่อนหน้า แล้วก็มีระดับค่าแรงที่สูงกว่า แต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าการลงทุนของต่างชาติก็ยังเป็นอยู่เหมือนทุกวันนี้อยู่ดี แต่อิทธิพลของไทยที่เข้ามาในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภค ความบันเทิง ก็อาจจะมีอย่างที่คอมเมนต์ก่อนหน้าวิเคราะห์เอาไว้ แต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับมาตรการ มาตรการถ้าเป็นในรูปแบบนั้นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนทุกวันนี้ก็เป็นได้ ดังนั้นแล้วก็เป็นได้แบบหลายอย่างเลยทีเดียว แต่คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่า แต่ก็อย่าลืมนะว่าเวียดนามมีประชากรที่เยอะ นั่นแปลว่าเวียดนามมีประชากรที่เยอะและอยู่ใกล้กับไทย ซึ่งก็มีประชากรน้อยลงมาอีกประมาณหนึ่งในแง่ของประเทศที่มีประชากรเยอะเวียดนามเองก็จะส่งอิทธิพลไปที่เมืองไทยด้วยเช่นกัน คือแทนที่จะรับจากฝั่งไทยอย่างเดียว ฝั่งไทยเองก็อาจจะได้รับจากเวียดนามไปด้วย ที่เห็นได้ชัดถ้าย้อนกลับไปในยุค 40 50 60 ปีที่แล้ว ผมเชื่อว่าไทยจะรับอิทธิพลจากทางเวียดนามในแง่ของการพัฒนากำลังพลให้มันแข็งแกร่งขึ้น หรือว่าทางด้านของการทหารไทยก็อาจจะต้องเน้นมากขึ้นนะ นั่นหมายความว่าไทยเองก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เอาจริงเอาจังทางด้านของการพัฒนากองกำลังเลยทีเดียว เพราะอย่าลืมว่าในยุคก่อนหน้านั้นเวียดนามก็มีประชากรที่เยอะมากๆด้วย และผมคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่เวียดนามจะมีอิทธิพลกับไทย เพราะผมเชื่อว่าไทยเองก็คงจะไปลงทางด้านนั้นมากขึ้น แทนที่จะเติบโตทางด้านเศรษฐกิจแบบราบรื่นในยุคก่อนหน้า ซึ่งถ้าเป็นเวียดนามอยู่ใกล้กับไทย ผมคิดว่าไทยเองก็จะปรับตัวไปเป็นอีกแบบด้วยเช่นกัน การลงทุนของต่างชาติในยุคก่อนหน้าก็อาจจะเปลี่ยนไปด้วยก็เป็นได้ นี่คือในมุมกลับกันเลยนะ ไม่แน่ไทยอาจจะเป็นประเทศที่แข็งแกร่งทางด้านของทหาร ไปพร้อมๆกับเวียดนามด้วยก็เป็นได้เพราะเป็นประเทศที่อยู่ใกล้กัน ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับก็บอกว่าถ้าสมมติว่าไทยอยู่ใกล้กับเวียดนามเวียดนามอยู่ใกล้ไทยนะฉันคิดว่าทั้งสองจะไม่ได้เติบโตอย่างราบรื่น แต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะ แต่ฉันคิดว่าทั้งสองจะส่งอิทธิพลต่อกันในด้านต่างๆ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมานะครับเขาบอกว่าแต่ฉันกลับคิดว่าถ้าพวกเขาอยู่ใกล้กัน ถ้ายิ่งเป็นในยุคปัจจุบัน พวกเขาจะเป็นมิตรต่อกันมาก และจะเป็นสองประเทศที่เติบโตไปพร้อมๆกัน คุณอย่าลืมนะว่าทางด้านของการค้า นั่นเป็นส่วนสำคัญของการเติบโตทางการพัฒนาประเทศเลย เพราะฉะนั้นแล้วการเป็นประเทศที่เศรษฐกิจ หรือว่ามีประชากรที่เยอะๆทั้งคู่ และกำลังเติบโตทางด้านเศรษฐกิจทั้งคู่ มันเป็นอะไรที่ดีกว่า เพราะเวียดนามเองก็มีจีนที่อยู่ทางตอนเหนืออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพวกเขาคงไม่อยากจะหาศัตรูเพิ่ม มันมีแต่ว่าเวียดนามจะเป็นมิตรกับไทยซะมากกว่านะ ยิ่งถ้าเข้าสู่ยุคของการพัฒนาเศรษฐกิจแล้ว เวียดนามยิ่งดูเป็นมิตรกับไทยมากเลย เพราะพวกเขามองว่านั่นคือประเทศที่จะช่วยผลักดันกันในการเติบโตทางด้านของเศรษฐกิจ พวกเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแข่งขันกัน สู้มาเติบโตทางด้านการค้าแลกเปลี่ยนกันไปมา แบบนั้นจะเกิดประโยชน์กับทั้งคู่มากกว่า คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับทางฝั่งของชาวกัมพูชานะครับก็เขาก็มองนะครับว่าถ้าหมายถึงเวียดนามในยุคที่ค่อนข้างจะซีเรียสกับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจซึ่งเป็นเวียดนามในยุคสมัยใหม่ผมคิดว่าเวียดนามก็จะเป็นมิตรกับไทยเข้าไว้อย่างแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเวียดนามจะเป็นรองไทยพวกเขาจะเติบโตได้ช้ากว่าทุกวันนี้คุณจะเห็นได้เลยว่าอะไรที่เวียดนามทำได้ดีนะตอนนี้ไทยเองก็จะทำได้ดีมากกว่า1ก้าวอยู่เสมออย่างเช่นอุตสาหกรรมทางด้านของการผลิตมันเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเวียดนามอยู่ใกล้ไทยคนเวียดนามเองก็จะมองว่าการไปทำงานที่เมืองไทยในอุตสาหกรรมเดียวกันหรือว่าการผลิตในแบบคล้ายๆกันมันก็จะได้ค่าแรงค่าตอบแทนที่สูงกว่าดังนั้นแล้วจะมีคนจำนวนหนึ่งที่คาดหวังการไปทำงานที่เมืองไทยแต่ขณะเดียวกันเองถ้าคุณมองไปที่ทางด้านการท่องเที่ยวไทยเองก็จะก้าวนำหน้าเวียดนามไปอีกหนึ่งก้าวอยู่เสมอด้วยเช่นกันซึ่งเรื่องนี้นะครับชาวเวียดนามก็เข้ามาพูดถึงทางด้านการท่องเที่ยวนะว่าถ้าสมมุติเวียดนามอยู่ใกล้ไทยนะครับก็บอกนะครับว่า เวียดนามเองอาจจะมีเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังเชื่อมโยงมาจากทางฝั่งไทยคุณอย่าลืมนะว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่มีศักยภาพแน่นอนว่าสมมุติว่าเมืองไทยมีพัทยาที่โด่งดังได้เมืองถัดมาที่อยู่ใกล้เคียงเมื่อเอียงมาทางฝั่งเวียดนามก็จะมีอีกเมืองที่มีชื่อเสียงเพราะความมีศักยภาพของเวียดนามนี่แหละที่พัฒนาการท่องเที่ยวได้มากกว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับไทยณตอนนี้เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในด้านของการท่องเที่ยวเวียดนามอาจจะเติบโตมากกว่าที่เป็นอยู่ก็เป็นได้เพราะมีพื้นฐานที่ดีจากไทยการที่นักท่องเที่ยวเข้ามาไทยอย่างมากมายพวกเขาต้องแวะมาที่เวียดนามมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้ขณะที่ความเห็นถัดมาของชาวกัมพูชานะครับก็บอกว่าแต่ผมคิดว่าเวียดนามจะเติบโตได้ไม่ต่างจากตอนนี้นั่นก็คืออยู่ในบริบทที่เวียดนามกำลังจะรวยแต่ยังไม่ได้รวยจริงพวกเขาจะไม่ได้ต่างจากตอนนี้เลยแต่ปัญหาก็คือพวกเขาอาจจะรวยได้ยากขึ้นเนื่องจากการครองตลาดของสินค้าไทยนึกภาพเอาง่ายๆแล้วกันว่าถ้าผู้ประกอบการของเวียดนามไม่สามารถแข่งขันกับสินค้าไทยได้สินค้าไทยซึ่งตั้งฐานการผลิตมาก่อนและผลิตได้จำนวนเยอะและสามารถทำราคาได้คุ้มค่ามากกว่าผมเชื่อว่าทางภาคของธุรกิจทางด้านของเอกชนของเวียดนามไอ้คำว่าเวียดนามกำลังจะรวยมันก็จะดูห่างไกลมากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามสภาพแวดล้อมบ้านเมืองก็คงจะไม่แตกต่างจากทุกวันนี้เพียงแต่คนที่รวยอาจจะไม่ใช่ชาวเวียดนามอาจจะมีผู้คนจากทางฝั่งไทยมาลงทุนในเวียดนามที่ดูมีความหวังและกำลังเติบโตมากกว่าที่เป็นอยู่ก็แค่นั้นแค่ทุกวันนี้ผมยังรู้สึกเลยว่าในเวียดนามก็มีธุรกิจจากไทยภาคเอกชนของไทยไปลงทุนอย่างเยอะแยะมากมายนี่ถ้าเวียดนามอยู่ใกล้กับไทยผมเชื่อว่าคนไทยนี้ก็แทบจะมาครองตลาดในเวียดนามกันเยอะแต่แบบที่ว่าผู้ประกอบการในเวียดนามอาจจะไม่ได้เติบโตขึ้นมาหรือเวียดนามจะรวยอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็เป็นได้ซึ่งในความเห็นนี้นะครับมีคนเข้ามาตอบกลับว่าแล้วตกลงคุณมองว่าอย่างไงกันแน่คุณมองว่าเวียดนามจะเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้หรือว่ามันยากยิ่งขึ้นอย่างนั้นล่ะซึ่งเจ้าของคอมเมนต์ก่อนหน้านะครับก็เข้ามาตอบกลับว่า มันก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบนะแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องพิจารณาเอาแล้วกันว่าอย่างทุกวันนี้ภาคเอกชนของไทยก็ไปลงทุนในเวียดนามกันเยอะนี่ถ้าเวียดนามอยู่ใกล้กับไทยแล้วก็ดูเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงผมเชื่อว่าคนไทยนี่ก็แทบจะไปลงทุนกันในเวียดนามในแบบที่ว่านักลงทุนในเวียดนามแทบจะไม่ได้แจ้งเกิดกันเลยทีเดียว แต่ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับเขาก็จำลองนะครับว่าไอ้คำว่าถ้าเวียดนามสมมติว่าอยู่ใกล้ไทยนะคือทำเลตรงไหน ถ้าไม่ใช่ทำเลที่เป็นเวียดนามณตอนนี้ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของเวียดนามจะเสียเปรียบมากๆ และพวกเขาจะเติบโตได้ช้า ในความหมายก็คือพวกเขาจะมีพื้นที่ที่ติดทะเลน้อยลง และน้อยลงมากกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วพวกเขาจะเป็นรองไทยมากๆ ในความรู้สึกของผม เวียดนามเป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างทุกวันนี้และเติบโตได้อย่างน่าทึ่ง นั่นเป็นเพราะเวียดนามอยู่ในภูมิศาสตร์ที่ตั้งที่เป็นเวียดนามณตอนนี้ต่างหาก มันเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกับประเทศที่ใหญ่กว่า หรือเป็นมหาอำนาจมากกว่า ซึ่งถ้ามองดีๆทำเลของเวียดนามณตอนนี้ พวกเขาอยู่ใกล้กับประเทศที่เป็นมหาอำนาจมากกว่าก็แค่ทางตอนเหนือ ซึ่งก็เป็นพื้นที่บางส่วนซึ่งอยู่ทางตอนเหนือนั่นก็คือจีน แต่พอดูทำเลพวกเขาอยู่ติดกับลาวและกัมพูชา ซึ่งเป็นประเทศที่อาจจะทรงอิทธิพลน้อยกว่าในสายตาเวียดนาม แต่ถ้าอยู่ใกล้กับไทยนั่นก็เท่ากับว่า ทางตอนเหนือแล้วก็ประเทศที่อยู่ข้างๆ ซึ่งเป็นไทย โอกาสการได้เติบโตนี้แทบจะน้อยลงมากเลยทีเดียว ที่ผมจำลองเรื่องสมมตินี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าพวกเขาอยู่ในทำเลคล้ายๆ กับในกัมพูชาหรือในลาวนะ พวกเขาจะไม่ได้เติบโตแบบที่เป็นทุกวันนี้อย่างแน่นอน โดยก็มีชาวเวียดนามเข้ามาถามนะครับ ก็บอกว่าคุณจะหมายความว่าถ้าอยู่ในทำเลในแบบของกัมพูชา มันจะเป็นทำเลที่ยากกว่าอย่างนั้นสินะ แต่ผมกลับมองว่าสำหรับเวียดนามที่เจอเรื่องของความยากจนลำบากแสนเข็ญตั้งแต่ในยุคก่อนหน้านั้น แรงถีบของผู้คนในยุคถัดมานั้นจะส่งเสริมให้เราเติบโตได้ใกล้เคียงอย่างทุกวันนี้ อย่างแน่นอนไม่ว่าจะอยู่ในทำเลแบบไหนก็ตามสำหรับผมมองว่าทำเลแบบในกัมพูชา เวียดนามก็จะยังเติบโตแบบทุกวันนี้ เวียดนามจะเป็นได้อย่างทุกวันนี้และเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ทำเลที่ใหญ่จริงๆสำหรับผมมองว่ามีเพียงแค่ลาวเท่านั้น เพราะว่าลาวไม่ได้ติดกับทะเลเลย นั่นน่ะคือทำเลที่ยากจริง ๆ แต่ถ้าเป็นทำเลในแบบกัมพูชา ผมเชื่อว่าเวียดนามจะเป็นได้ดีกว่านั้นซะด้วยซ้ำนะ ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามอีกคนนะครับก็บอกว่าที่แน่ๆถ้าเวียดนามอยู่ในทำเลแบบกัมพูชา ป่านนี้พนมเปญก็มีรถไฟฟ้าวิ่งกันทั่วเมืองแล้ว แต่ที่ผมหมายถึงว่าเมืองของเรานั้นมีประชากรเยอะ และการสร้างรถไฟฟ้ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่าที่จะสร้างได้ แต่ที่แน่นอนมันคงจะมีการพัฒนาที่สูงกว่าในกัมพูชาณตอนนี้ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเวียดนามหรอกว่าจะเจริญน้อยกว่าทุกวันนี้หรือไม่ถ้าอยู่ในทำเลคล้ายๆกับในแบบกัมพูชา ผมยืนยันว่าเวียดนามจะเจริญกว่านั้นแน่นอน ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาอีกคนนะครับก็บอกว่า นั่นเป็นในมุมมองที่คุณวิเคราะห์ในสายตาของคุณ แต่คุณต้องมองดูที่การลงทุนจากต่างประเทศด้วย ผมเชื่อว่าการลงทุนจากต่างประเทศจะถูกแย่งไปทางฝั่งไทยไม่น้อย และแรงงานของชาวเวียดนามเองก็ยินดี รู้สึกยินดีที่จะข้ามไปทำงานทางฝั่งไทยซะด้วยซ้ำเพราะพวกเขามองว่าจะได้รับค่าตอบแทนที่สูงกว่า ใครๆในเวียดนามก็อยากจะไปทำงานที่เมืองไทยกันทั้งนั้น นั่นคือตัวอย่างไทยจะได้รับการลงทุนอย่างมหาศาล และแรงงานก็จะไปทำงานที่ทางฝั่งไทย ในขณะที่การลงทุนของต่างชาติอาจจะไปที่เวียดนามน้อยกว่านี้ ซึ่งผลลัพธ์ทางด้านของอุตสาหกรรมก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากที่ในกัมพูชาหรือในลาวเกิดขึ้นเลย ซึ่งชาวเวียดนามนะครับเข้ามาตอบกลับก็มองว่า แต่ประเด็นก็คือมันมีความแตกต่างในเรื่องของจำนวนประชากรนะคุณ คุณลืมคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เวียดนามนั้นมีประชากรที่เยอะ นั่นแปลว่าประชากรหลัก 90 ล้านแตะ100 ล้านคนเนี่ย จะมีคนจำนวนหนึ่งหรืออาจจะพอๆกับแรงงานในประเทศของคุณไปทำงานในไทย ใช่ กลุ่มคนจำนวนนี้พวกเขาจะไปทำงานที่เมืองไทย อย่าลืมนะว่าการรับแรงงานของไทยเองก็มีข้อจำกัด ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะรับแรงงานของเวียดนามได้เต็มร้อยทั้งร้อยอะไรขนาดนั้น และแรงงานส่วนหนึ่งพวกเขาจะได้ทำงานในเวียดนาม เรายังเหลือแรงงานอีกจำนวนมากที่ยังทำงานได้อยู่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ใช่ การที่ค่าตอบแทนในเมืองไทยนั้นสูงกว่า นั่นเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากจะไปให้ได้อย่างแน่นอน ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ด้วยเช่นกัน ชาวเวียดนามแรงงานจำนวนหนึ่งใครไปทำงานที่เมืองไทยได้นี่เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ พวกเขาได้รับค่าตอบแทนที่สูงกว่า ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ แต่ก็ยังเห็นได้ว่า แรงงานรุ่นใหม่อีกจำนวนไม่น้อยพวกเขาก็ยังทำงานในประเทศกันอยู่ ขณะที่คอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนสุดท้ายนะครับก็บอกนะครับว่า แต่อย่างไรก็ตามผมก็มองว่าเวียดนามก็ยังโชคดีนะที่อยู่ทำเลที่ตั้งตรงนี้ ผมคิดไม่ออกเลยว่าถ้าอยู่ใกล้ไทยจะโชคดีหรือว่าอาจจะแย่ลง หรือยังไงก็ไม่รู้นั่นเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเลย อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเวียดนามที่เป็นอยู่ตรงนี้ถือว่าโชคดีมากๆ อย่างน้อยๆเรามีการเติบโตในแบบของตนเอง ในมุมที่ผมหมายถึงก็คือ ถ้าเราอยู่ใกล้กับประเทศที่ใหญ่กว่าตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะอยู่ใกล้กับจีน อยู่ใกล้กับไทยเอง หรืออยู่ใกล้กับประเทศไหนก็ตามแต่ ถ้าประเทศอื่นใหญ่กว่ายังไงพวกเขาก็ส่งอิทธิพลกับประเทศที่เล็กกว่าอยู่แล้ว พื้นฐานทางวัฒนธรรมก็อาจจะแตกต่างไปจากทุกวันนี้ รวมไปถึงความนิยมในสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในระดับผู้คนทั่วๆไป ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากทุกวันนี้ ผมก็ไม่อยากจะคิดเลยนะ ผมก็เห็นได้ชัดว่าในเวียดนามคนเวียดนามก็ชอบสินค้าจากไทยมากๆ มันคงจะสูงกว่านี้แน่ๆถ้าอยู่ใกล้กับไทย และกลายเป็นว่าคนทั่วๆไปก็อาจจะใช้สินค้าไทยกันแทบทั้งหมดกันเลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันครับ ถ้าผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เรื่องทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เป็นการแสดงความเห็นกันเฉยๆนะเป็นเรื่องสมมุติที่เขาสมมุติว่าถ้าทำเลที่ตั้งนะครับอยู่ใกล้กับไทยเวียดนามจะเป็นยังไงนะครับใครจะมีอิทธิพลต่อกันมากกว่ากัน และท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับสวัสดี